สิบคุณสมบัตินางวิสาขา วิสาขากับครอบครัว และ วิสาขาบูชาพระสงฆ์ นางวิสาขาเป็นผู้หญิงที่งามโสภาทั้งกายและใจ เรียกได้ว่า มีคุณสมบัติงดงามทั้งภายนอกภายใน คนทั้งหลายต่างให้ความเคารพยกย่องสรรเสริญเยินยอขอให้เป็นแม่มิ่งขวัญของบ้านเมือง มีชื่อเสียงเลื่องลือทั่วทุกทิศไป พระพุทธองค์ก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นพุทธอุปถากตลอดกาลว่าเป็นมหาอุบาสิกาผู้บำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใสอย่างสุดหัวใจ ทำให้นางเป็นแบบอย่างในการสร้างคุณงามความดี เธอจึงมีคุณสมบัติน่าอัศจรรย์ใจถึงสิบข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง เธอมีรูปร่างหน้าตาสุดสวย สอง เธอร่ำรวยเงินทองขั้นอภิมหาเศรษฐี สาม เธอมีสติปัญญาดี อายุเจ็ดปีก็บรรลุพระโสดาบัน สี่ เธอแต่งงานกับชายหนุ่มภูมิฐานลูกผู้ดีขั้นเศรษฐีนอกศาสนา ห้า เธอสามารถบริหารงานครอบครัวได้อย่างดีเลิศ หก เธอช่วยพ่อแม่สามี เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุพระโสดาบัน หันมานับถือพุทธศาสนา เจ็ด เธอทำคนในสังคมให้สามัคคีมีน้ำใจรักใคร่อย่างบริสุทธิ์ แปด เธอทำหน้าที่พุทธอุปถากอย่างไม่บกพร่อง เก้า เธอดูแลปกป้องสังฆมณฑลและปรนนิบัติรับใช้พระสงฆ์ สิบ เธอดำรงตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี คุณสมบัติของนางวิสาขาทั้งสิบข้อนี้ เป็นการชี้ให้เห็นผลของการปฏิบัติตนดี โดยการฝึกฝนทำสมาธิสะสมพลังจิต ทำให้ชีวิตดำเนินไปด้วยดี แม้มีปัญหาก็พิจารณาแก้ไขได้ เพราะการทำสมาธิ ช่วยเสริมสร้างกำลังใจและสติปัญญา เป็นการสะสมบุญวาสนาบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าคนไหนไม่สนใจทำสมาธิ สะสมพลังจิตและบุญ ชีวิตก็จะขาดทุนครั้งแล้วครั้งเล่า ดังนางวิสาขาว่าพ่อสามีกินของเก่าที่เล่ามา เพราะฉะนั้น พระเทพเจติยาจารย์ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง ผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ท่านจึงได้เปิดสอนหลักสูตรการทำสมาธิอย่างง่ายๆ เรียนและเข้าใจไว ไม่ต้องเสียเวลามาก เรียกว่าสมาธิไฮเทค ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็มาเรียนได้ ทั้งในประเทศไทย ประเทศแคนาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา และกำลังจะขยายสาขาไปทั่วโลก เพื่อให้คนทั้งหลายในโลกรู้จักการทำสมาธิสะสมพลังจิตไว้ เขาก็จะได้มีความสุขกายสุขใจ ดังนั้น ถ้าใครอยากเรียนสมาธิให้มาสมัครตามสาขาได้ เป็นการเปิดโอกาสให้ตน เพิ่มพูนบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังมหาอุบาสิกาวิสาขาได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ และช่วยบอกต่อๆกันไป สมกับคำพระว่าไว้ ให้สุขแก่ท่าน สุขนั้นถึงตน
ข้อที่เก้าดูแลสังฆมณฑลมากเชื่อเหลือคณา ต้องทราบว่าพระสงฆ์นั้นบำเพ็ญธรรม ช่วยกัน รักษาพุทธศาสนาที่งามคำ ร่ำเรียนธรรมปฏิยัติปฏิบัติปฏิเวทท่านไม่มีอาชีพเลี้ยงชีวิตนั้นอันพิเศษ บรรพชิตเพศต้องสวดมนต์ไหว้พระภาวนา ทำตนเป็นพุทธทายาทศาสนา แทนองค์ศาสดาช่วยวิวัฒน์ทุกสัตว์ส่วนเพื่อให้พุทธศาสนา ยืนยาวเป็นขบวน ทั้งทบทวนคำสอนทุกตอนไว้ มิให้เสื่อมเสียสลายไป เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แน่แท้แก่มวลชน เพราะพระธรรมที่ทรงตรัสรู้นั้นนามหาผล สามารถคนมนุษย์ใส ให้พ้นทุกข์ จึงชื่อว่าธรรมพิเศษชั้นมหันตสุข ได้ทรงบุกบั่นมหันตยากมากนักหนา กว่าจะสำเร็จเป็นองค์พระพุทธา ดังนั้นนาพระสงฆ์ต้องมารักษาไว้ นางวิสาขารับผิดชอบประกอบได้ และเข้าใจว่าจะดูแลอย่างไรในหมู่สงฆ์ เป็นงานใหญ่หนักนักของอนง เธอไม่พะวงเพราะมีศรัทธามหาศาลร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมากมีบริวาร งานนี้นั้นเธอมีปัญญาสามารถทำ ช่วยบำรุงหมู่สงฆ์ทุกองค์ชุบประธรรม ให้ท่านนำคำสอนแก่นแท้แก่ประชา สามารถรวมบุคคลต่างฐานะมากนักหนา ให้เข้ามา ร่วมทำบุญค้ำจุนศาสตร์ต่างคนต่างมาบำเพ็ญบุญตามสมา ไม่ วิวาทเพราะวิสาขาเมตตาธรรม ข้อเก้านี้เธอทำสำเร็จประเสริฐอย่างเลิศล้ำอยู่ในความจำของนักปราชญ์จนบัดนี้ เธอบำรุงพระสงฆ์ให้เป็นสุขทุกวิธี มิได้มีย่นย่อท้อหัวใจ เธอได้ทุ่มเททำบุญสุนทานเป็นการใหญ่ เช้านั้นใสถวายยาคูดูแลสงฆ์เพนถวายพระทานฉันตามจำนง เมื่อคำลงถวายน้ำปนาระยะนั้น หลายพันองค์เธอถวายได้ทุกทุกวัน นอกจากนั้นเธอได้ถวายปัจจัยสี มีปัญหาเธอแก้ไข ในทันที เพราะเธอมีผู้ช่วยใส่มากมายนัก เนื่องจากพระสงฆ์หมู่ใหญ่มีหลายหลาก จำนวนมากปฏิบัติงานการเผยแผ่ หากไม่มีผู้สนับสนุนอุปถัมภ์ลำบากแน่ จะเผยแผ่ให้กว้างขวางได้อย่างไรกัน วิสาขามีเงินมีปัญญาใจกว้างทั้งขยัน เธอไม่อั้นทุ่มเทให้ได้สบายหน้าที่ของคณะสงฆ์นั้นนั้นมันมากหลายการปกครองสายเรียนคำสอนหลายตอนบท ปฏิบัติขั้นต่ำกลางสูงประดุงพจน์ จำแล้วจดเพื่อรักษามาตรการแล้วออกเผยแผ่บ้านน้อยเมืองใหญ่อยู่ทุกสถานผัดเปลี่ยนการกราบทูลผลงานการกระทำ แก่องค์พระพุทธเจ้า ทุกเช้าค่ำ แผ่พระธรรมทั่วล่ามหาศาล งานพระสงฆ์ทรงธรรมารานจึงเป็นการใหญ่จริงยิ่งนักหนา ไม่ใช่งานเล่นเล่นเช่นธรรมดา จึงเรียกว่ามหกรรมสนองของพระสงฆ์ ส่วนนางวิสาขา อ่อนอนง ช่วยพระสงฆ์ทุกกระบวนการในงานนี้ งานสำเร็จเป็นไปได้อย่างดี เป็นเช่นนี้สมตำแหน่งแห่งที่มหาอุบาสิกา ข้อสิบเธอเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนา ก็เพราะว่าเธอมีพลังจิตชนิดสูง ทำงานร่วมกับคนหมู่มากพวกพ้องต้องพยุง ต้องบำรุงน้ำใจ ไม่ไว้วัน เยืดหยุ่นยินยอมประนีประนอมพร้อมกัน เราและท่านจุดประสงค์องค์พระพุทธ ไม่มีขัดข้องมองใจทุกคนใสบริสุทธิ์ มันเยี่ยมยุทธปฏิบัติศาสนา ต่างคนต่างอยู่ในคันลองพระธรรมา วิสาขาคือผู้นำจริงที่ยิ่งใหญ่ ตัวเธอบริจาคทำบุญคำจุนใส ศีลทำได้ปฏิบัติไม่บกพร่อง เป็นการแสดงให้เห็นเป็นทำนอง ในการครองคฤหัสถ์สามารถทำ พลังจิตมีคุณค่าว่าเลิศล้ำ เธอได้นำทำความศักดิ์ศรีมา เป็นความดีที่สุดให้แก่พุทธศาสนา ก็เพราะว่าเป็นตัวอย่างระหว่างชน แม้เธอคือมหาเศรษฐีที่รวยล้น ไม่ทำตนอวดกามยามคนอื่น เธอวางตัวอย่างสามัญขั้นพื้นพื้น ให้กลมกลืนกับทุกๆคนที่เข้ามา ทำบุญจุนเจือพระพุทธศาสนา ยอมรับว่าเธอนั้นเป็นผู้นำ ซื่อสัตย์สุจริต คิดพัฒนาอันเลิศล้ำ เธอได้ทำบุญสละเงินทองทั้งพ้องแล เธอเป็นผู้มีศีลธรรมความแน่วแน่ ไม่อ่อนแอยืนหยัดอย่างชัดเจน การเล่าเรื่องวิสาขามานี้ชี้ให้เห็น ซึ่งก็เป็นตัวอย่างระหว่างเรา การสำเร็จมรรคผลชั้นต้นเหล่า สามารถเอามาทำประโยชน์โสธิผลแก่ชาวบ้านพื้นเมือง ประชาชน ไม่สับสนเมื่อจะกล่าวยังพลังจิต สถาบันพลังจิตรานุภาพประเดิมคิด พลังจิตจุดประสงค์จริงนาสมาธิ พยายามสอนทุกทุกขั้นชั้นวิธี เปิดกว้างมีมากมายหลายสาขา เพราะเหตุได้ผลิตอาจารย์สอนทุกตอนมา จบแล้วกล้าสอนผู้อื่นให้ตื่นตัว รู้ไหมว่าเวลานี้มีไปทั่ว มิได้มัวพูดเอาจงเข้าใจ ประเทศไทยแคนาดาพาราไซ เป็นไปได้แลนานานาชาติเรามีภาษาไทยอังกฤษนานา ประหลาด จนสามารถขยายตัวทั่วโลกา ท่านทั้งหลายที่มีใจประเสริฐนา ก็ จงมาช่วยสนับสนุนเป็นทุนก่อนเราจะได้ส่งอาจารย์สายไปสั่งสอนฝูงขจรหอมหวนทวนวาตา ให้ประชาชนได้พลังจิตทุกทิศนา เนื่องจากว่าสมาธินี้เป็นที่ผลิตพลังใจ เป็นสมาธิที่มีขั้นตอนใส ระบบง่ายเหมาะแน่แท้แก่ทุกคน ถ้ามีทุนก้อนใหญ่เป็นมูลผล จากบ้านดลงานเผยแผ่แน่สำเร็จ เพราะเรามีบุคลากรดูอยู่พร้อมเสร็จ เป็นมูลเหตุสามารถกระจายไปได้ทั่วโลกา หากที่ไหนใครต้องการเชิญบอกมา กองอาสาเตรียมพร้อมในน้อมรับ จงมาที่สถาบันพลังจิตรานุภาพ ให้รับทราบดำเนินการในทันใด บางแห่งนั้นมีทุนเองก็ทำได้ บางแห่งไซไม่มีทุนก็ขอมา การทำอย่างนี้ได้บุญมากเป็นนักหนา คำสอนว่าไว้ในพระไตรปิฎก สนับสนุนสมาธิให้ขยายไปทั่วโลก เป็นการยกจิตขึ้นสูงในแพ้แก่ประชา ท่านทั้งหลายเอ๋ยเรามาช่วยกันเถิดนา ให้ประชาได้เพิ่มเติมพลังจิต พอเพียงพลังใจ ได้พิชิต การทำผิดศีลธรรมใสมาลายไป ความโลภโกรธหลงที่ยุ่ง ใหญ่ ก็ จะได้ลดลงนั้นกันเสียที ข้าพเจ้าได้พรรณนามาใส่หลายวิธี ขอ จบที่ท่านทั้งหลายขอบใจแล